ก็จะเป็นอย่างนั้น มันวิเคราะห์ การคิดวิเคราะห์แยกแยะ
สวัสดีครับวันนี้ห้องของรายการอย่างม่วน Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราพาทุกท่านนะครับ มาติดตามนะครับ ชีวิตของนักดนตรีแห่ของวงปี่พาทย์ล้านนานะครับพอดีว่าวันนี้ที่วัดมีงานนะครับ ฌาปนกิจที่หนอกคนห้องเนาะฌาปนกิจนะครับของ
งานเผาศพตุ๊เจ้า
งานของศพเจ้าของพระภิกษุสงฆ์นั่นแหละนะฮะวันนี้เราจะมาติดตามว่าวงดนตรีพื้นเมืองนะครับ
เออ
ปี่พาทย์พื้นเมืองเนี่ยเขา เล่นเพลงอะไรกันยังไงเตรียมตัวอะไรกันยังไงบ้างข้างหลังนี่ก็มี น้องฟุกนะครับกำลังติดเขาเรียกว่าจากกองเนาะภาคกลางเขาห้องไงวะ
จากก่อน เออจ่า
ภาษากลาง ก็คือจ่านั่นแหละเนาะจากกองนะเดี๋ยว
เนี่ย
วันนี้จะเป็นยังไงเพลงปี่พาทย์พื้นเมืองของที่เนี่ยจะเพราะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้ครับ เดี๋ยวผมพาไปชมครับผม
น้อยฟุกนะคือว่าเป็นเยาวชน นะครับผู้มีเขาห้องว่าอย่างผู้มีความรู้ความสามารถเนาะด้านทางศิลปะวัฒนธรรมวงเนี่ยวงปี่พาทย์เมืองบ้านนาบ้านเฮาเนี่ย
อ่า อืม
นะครับอย่างแรกเลยมาฮู้จักเครื่องดนตรีซึ่งจัดอยู่ในเครื่องประเภทเครื่องประกอบจังหวะ นะครับตั้งว่าตั้งบ้านเนี่ยตั้งบ้านคนต่ออำเภอสองเนี่ยเปิดห้องว่าหยังนะครับของสองแกนนี่ถามหน่อยฟุกก่อนของน้อยๆนี่ห้องว่าของยัง
นี่เขาก็ก่อโป้งๆนะครับ
อ่านของโป้ง
ปุ่งปุง
ครับปงปงทำไมถึงปงปงมาฟังเสียง
ตามว่าอย่างนั้นนะ
อ่า
อันนี้ของปุ้งปุ่งนะเอาปุ่งปุ้งนะ
เออเอาปงปงกัน
เอาปุ่งปุ้งนะ ได้ครับ
เออเนี่ยครับของปงปง
ก็คือว่าเขาเรียกจากเสียงที่มันเกิดเนาะ
แม่นแม่นครับ
ก็คืออุปมาเอาว่ามันดังป่งป่ง
เออ แม่นก็คือ
ก็เลยเรียกว่ากองป่งป่ง
หน้าใหญ่ในเสียงจะดังโป่ง
อ่า
หน้าน้อยเสียงจะดังโป้ง
ครับ
อันนี้ตั้งเชียงใหม่ลำพูนหรือตั้งปุ่นเขาก็ห้องโป่งโป้งเหมือนกัน
อ่า
นะครับอาที่นี่มาดูกล่องหลวงครับกล่องหลวง
พิมพ์ดีครับ
ครับ
ครับครับ
อันนี้กล่องหลวงก่อนนะกล่องหลวงนี่เขาห้องว่ากล่องไงครับน้อยพุก
เตะทิ้งครับ
เต่งที่
เต่งทิ้งอ่ะ
เออ
ฟังดูมันจะเต่งทิ้งก็ นั่น
แต่นี่ของใครกินข้าวหนักไปหน่อย <laughs> สีขยาน
อันนี้ กิน สิขยันนะพอสภาพ <laughs> มันเป็นบ้านๆครับเนาะ
นะครับ มันเป็นของบ้านๆเนาะ จะเอาหาความสวยความงามมาอย่างมันจะคัดหูคัดตาหน่อยเพราะว่าเจ้าบ้านเปิดกระทำกันนะครับศาลาตั้งบ้านก็คือว่าเป็นเขาห้องว่าเป็นศิลปวัฒนธรรมอันดีงามนะครับเนาะเดี๋ยวก็อย่าปาไปหูจักเครื่องดนตรีอื่นๆนะครับ
เออมันบ่ใจ เออ อ่ะเอา ไป
อ่ะอันนี้
นี่ดูนี่
เปิดห้องว่าอันนี้นี่น่าจะเป็นวัฒนธรรมตั้งของไต อันนี้เป็นห้องว่าก้องของปูเจ
อ่า อันนี้ของไต้ไหมครับ
นะครับ ของไต <laughs> หมูไตเนี่ยลวก
หมูไต้ลวกเนาะ
เพราะว่าอย่างออกงานเตี่ยก็ถ้าว่าเอาคนมาตีกล้องคนละอันเนี่ย
เอาคนมานักอะคนนี้ 200 200 200 200
มันหลาย ก็เลยว่าเอาคนเดียวเนี่ยคนเดียวนะครับตีนี่โยกพันแล้วก็ตี
อันนี้คนเดียวเลย 200
มันก็จะเป็นเสียง
อ่าลองกันดูวิธีการตี
นะครับ โยกนะครับนี่
อ่า
โยกแล้วก็ตีลงไป
อ่า อันนี้คือ
เป็นเสียงของห้องว่า ผมบ่เล่นละ <laughs>
<laughs> อันนี้ประหยัดแรงงานนะฮะ
อันนี้น่าจะเป็นตั้งพุ่นนะของไต้ตั้งอย่างพุ่นนะครับนี่นะ
อืม ครับเนาะ โอเคต่อไป
อันนี้ก็เป็นระนาดเล็กนะหรือปาดเล็กครับ
ระนาดเหล็ก นะครับ
ปาดเล็กจะขาดบ่ได้เลยทางวงปีผาดบ้านเฮานี่
ทำไมถึงขาดไปได้
ปาดเล็ก มันของห้องมาเสียงอย่างลิงลองลิงลองเนี่ย
มันเป็นอ c เซสซอรี่
แม่นแม่นเนี่ยยังก็คือเป็นเล็กมาได้นะครับเล็กแนบนะรถอีแตนนี่รถอีแตนของพวกอุ้ยคำ
อ่า อ่า
สมัยปี ไหนบ่ฮู้อันนี้เล่นไปเลยเด้อ
เออ
เนี่ยเขาก็มาเจียแต่งเสียงนะครับเจียออก
เออก็ต้องเจียออกเนาะ
เจียออกเสียงก็จะต่ำขึ้น
ครับ
เสียงจำมาสูงวะ
หมูหัว
บ่ฮู้นะครับ
<laughs> อันนี้มันเป็นภูมิปัญญานะครับเนาะอย่าไปเอาความสวยงามอะไรนี่เนาะ
ภูมิปัญญาชาวบ้าน นะครับ อันนี้ก็เป็นปาดพึ่ง
นี่เนาะนี่เนาะนี่นี่
นี่แน่
อันนี้ปีแน่นะครับอ๋อ
ปีแน่อันนี้คือพระเอกเลยนะครับเขาว่าปีผาดล้านนาครับ
อันนี้คือพระเอกของวงปี่พาทย์ล้านนานะครับ
ครับครับอันนี้เขาเรียกว่าแน่หลวง
ถือว่าเป็นตัวดำเนินทำนองไหม
ก็เหมือนกับ ถ้าเป็นวงดนตรีก็เป็นนักร้อง นี่นะครับถ้าเป็นวงดนตรีก็เป็นนักร้อง
อ่า ถ้าเป็นดนตรีก็คือนักร้อง
อันนี้เป็นแน่หลวงก็เล่นตั้งแต่เสียงบาริโทนไปจนถึงเสียงเบสนะ
แน่หลง บาริโทนจนถึงเบสนะฮะ
<laughs> ตัวนี้นะครับจะมีอยู่ 6หู1
อ่า
2 3 4 5 6นะครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็นโค้งแหนนะแหนนี่มันจะเป่าได้ใช่ของห้องว่าลิ้นหรือกำขวดนะครับ
อืม ลิ้นเป็นปี่ลิ้นคู่นะครับ
นะลิ้นก็มีหก
เป็น double reed นะครับปี่ลิ้นคู่เนาะ
เป็นหกแต่ว่าตั้งภาคกลางการตัดลิ้นเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของพัด
อ่า
นะครับเป็นลิ้นปีไหนก็เป็นคนละอย่างกัน
อืม อ่า
นะครับแล้วที่นี่มาดูแน่น้อย เอาไว้นี่ก่อน
อันนี้ในหลวงไปแล้วเนาะ
แน่หลวงไปละ
หลวงแปลว่าใหญ่นะครับในใหญ่เนาะ
แปลว่าใหญ่
ต่อไปในน้อยหรือว่าในเล็กนะฮะ
อ่ะ แน่น้อยนี่อันนี้คือแน่เจ็ด
โก้งเนมันคนละอย่างอันนี้มี 7 รู
แน่เจ็ด แน่เจ็ดนี่ ส่วนมากนิยมที่สุดเลยก็ตั้งเชียงใหม่ลำพูนปุ่น
เชียงใหม่ลำพูนนิยม 7 รูครับ
นะครับตั้งลำปางตั้งบ้านเฮาแต่ก่อนนี่เปิ่นจะเล่น อีเบียวห้องเดียว <laughs> เปิ่นจะเล่นเป็นแนหกนะครับเป็นแนหกอันนี้เป็นแนเจ็ดก็ได้เหมือนกันแนเจ็ดนี่จะได้เล่นเสียงที่กว้างกว่านะครับ
ครับ อ่า
เหมือนกับใจปีใจ
ก็คือลำปางแป่เนี่ยจะใจหกหูนิยมนะเป็นที่นิยมนะครับเออ
นิยมนะสมัยก่อนครับครับครับ
ต่อไป
ต่อไป อ่ะ นี่ก็ระนาดทุ่ม
ระนาดทุ้มนะ
ปาดทุ่มนะครับนี่เมืองเมืองเลย
เฮ้ยเสียงคือ
นะบ่มีใจขอเกี่ยวอะไรอย่างสักอย่างนะครับบ้านเฮา
พอเมียงก็เมียงเนาะ
ห้อยนี่เมืองเมืองเนี่ยห้อยนี่
นี่คือเมียงแต้ๆครับ
ครับนี่
เมียงแป่แล้วนะครับ
เมืองแป่เลยแป่เมืองสองนะครับเมืองสองเมืองพะล้อนะครับเนาะ
แป่ปื้น อ่า อันนี้ระนาดอีกครับเอาละขอแข่งกินข้าวเข้าใจเร็วๆครับ
อันนี้ก็เป็นระนาดเอก ครับครับผมขอบคุณครับอันนี้ก็ตีนะครับ
ครับผม เนี่ยนี่ก็ระนาดเอกคือพอสมมุติสมบัติขนาดครับโอ
หมูแหนดาเหียก็เกียดจะตี
้ เออ
ตีแห้งนะ
เป็นว่าตีเนี่ยนี่ไข่เกียดกับตีเอาลงตีระนาดครับ
เกียดจะตีเอาอย่าโปวนนะครับอันนี้ก็คือข้องวงใหญ่
ของวงใหญ่อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวดำเนินทำนอง
เออ
ของวงปี่พาทย์นะครับเนาะ
เออ เออ มีความเวลาที่หน่อย
อันนี้ดูของห้องอย่าง
อันนี้เขาห้องซัวเขาห้องไปอย่างวัดซัวซิงซัว
ซิงซัวเนาะ
ซิงซัว
ก็คือมัน
เฮ้ย
เบ็ดเสร็จอยู่ในคนเดียวเนาะ
อันนี้ก็อยู่ที่ค่าตัวเหมือนกัน
เออถ้าสมมติอันนี้คนหนึ่งกับ200อันนี้ตีคนหนึ่ง
อันนี้ 200เอาตีคนเดียวเลย
ก็ประยุกต์ตีคนเดียวเลย
มือซ้ายอย่าตีซิ่งนะครับนี่เขาห้องว่าซิ่งเนาะ
ไม่ใช่ตีซิง
อันนี้เขาห้องว่าชาบใหญ่
ครับ
ถ้าวงมูนี่แฮมูนี่บ่จะบ่ม่วนถ้าขาดนะไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวเร่งของวงเลยม่วนเนี่ย
แม่น แม่นแม่น
มือซัวม่วนก็เร่งซัวซัวซัวบ่ฟังไผอ่ะ
แม่น ม่วนม่วนอยู่ตีซัวเนาะ
ม่วนบ่ม่วนอยู่ที่ซัว
โอเคเดี๋ยวก็ไปกินข้าวกินน้ำกันครับเนาะ
ครับ ครับ
อย่าแห่ม่วนบ่ม่วนเดี๋ยวก็รอติดตามชมนะครับผม
ครับครับกินข้าว
นี่ของครับ
อันนี้คือลาบ
ลาบดิบ
ลาบนี่เขาห้องว่าลาบนี่เป็นอาหารเขาห้องว่าเป็นอาหารมงคล
อาหารมงคล
ทุกปีงานมหรสพทุกปีบ่ว่าจะบาปบุญคุณโทษงานมงคลนะว่ามงคลนี่
ต้องมีลาบ
ลาบ ถูกต้อง
คืออาหารมงคลนะครับ
ลาบคือการ มาสู่มาจุ้มกันนะลาบก็จะมีอยู่2ชนิด
สองชนิด
ลาบดิบ
ลาบดิบกับ
ลาบสุก
ลาบสุก
ใครกลัวหูลึงก็กินลาบสุก
เออ
ใครบ่กลัวก็กินลาบดิบ อันนี้คือซ่ามะเขือแก่
เออถ้าไม่เห็นแจ้
นี่ผมมาขนาดก่อนนี่
ทำไมความเจียถึงว่ากินลาบดิบลงหูลึง
นะ กูบอกหัวมันเป็นข้าวมันเป็นหันข้าว
โอเคครับเนาะก่อนเริ่มการแห่เราก็ต้อง
โอเคครับ นี่ เทคนิคการกินก่อนเทคนิคการกินก่อน
เติมพลัง ดูเทคนิคการกินลาบ
นี่คือข้าวเหนียว
กินอู้ดังๆเนี่ยเอา
อันนี้คือข้าวเหนียวเอาปั้นมาที่นี่แล้วเราก็เอาหัวแม่มือเต็กลงไป
เอาผมไปมือเตกกดลงไปฮะให้มันเป็นรู
เพื่อมันเป็นองค์ลง
ให้มันเป็นอ่องนะ
แล้วทีนี้เอากับโอลักษณะการโอก็คือเอากำเข้าไป ปุ๊บแล้วก็เอาหัวนิ้วโป้งนี่จุ่ย ดันเข้าไป
ลักษณะการกินลาบ
อีกก็เป็นกินได้แล้วครับ
ลอง
ไปถ่ายหน้าคุณ
เออนั่นเรากินนะ <laughs> ลองหมด
เหมาะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะฮะรอบๆเนาะ
เดี๋ยวก็
วิถีชีวิตนะฮะ อยู่กันแบบบ้านๆนะครับ <laughs>
จอดบนนี่เลย
เมื่อหนึ่งพบแล้วก็ได้เคยต่างวันเดือนปีสบายดีในท้องแม่เจ้าทุกวันต่างเช้าทุกตั้งจำศีลภาวนาพระสงฆ์เจ้าก็นิมนต์สามเณรมานั่ง พิจารณาวันที่แล้วพระสัทธามาล่าเขาก็จะได้ ครับพิจารณาเนาะการพิจารณาบอกเข้าในประสาท
ก็จะเป็นอย่างนั้น
พ่อแม่พ่องก็ตายก็เหมือนตายเหมือนกันทุก
ท่านวิเคราะห์การคิดวิเคราะห์แยกแยะ
ว่าไม่ดูตะกี้
คน
สอนละอ่อนคือเปิ่นก็เอาบ่ได้วัฒ
คนเฮาได้หูอย่างคุณปิตา
ไอ้ไล่เลยอะไร
ประสาท
มาตาว่าคนเฮาเข้า
ตะกี้น่ะ
ไป
สู่เข้า
เอาล่างไม่เอา
กา
แม่น้ำ
ไม่
ห้องก็เอาว่าโอ้เนี่ย
กินเข้าน้ำได้ได้เข้าน้ำมา แล้วเอาคนพระ
แปลงไงพี่
สมัยตะกอนเปิดว่าเป็นพระ
มันไงล่ำ
ก่อนบอกบ้านเนาะ
มันคืออย่างไม่กะ
เป็นเขาแก่แต่ละ
ไม่ละนาด
ยาสมัคร
รู้ว่าล่างแล้วเนี่ยนี่นะ
อยู่วัดอยู่วัดเพื่อเอากุศลผลบุญตามไปกับตนกับตัวว่าคน
นั่นแหละ
ไอ้ที่นะป๊อก
เฮาเกิดมาในโลกนี้ได้
ที่ว่าเฮ้ยละอ่อน
ออกมา
ช่วยชาติได้ช่วย
แปลง
0.7 ตัวนี้
ศาสนาได้ทำบุญในนามต่างๆก็ถือว่าเป็นพระบุญอัน
7.8 อย่างไร
สร้างมันต้อง 0.7 นะหัวต้อง 2 มิล
ยิ่งใหญ่เนาะ จะน้องพ่อแม่พี่น้องต้องเหลือออกไกลเถอะไกลครับรวมกัน
หน้ากว้าง4 เซนนะ
จากยศรามานะ ความพร้อม จากกองพระประธานในพิธีทานคารวะ พระประธานที่ไทยสงฆ์ พระสงฆ์ หลวงพ่อเจ้าคณะตำบล
อันนี้คือปราสาทเผานะครับ ปราสาทที่เขาจะประชุมเพลิงนะครับ ปราสาทที่เราจะประชุมเพลิงนะครับ
สมัย
เราก็จะแห่กันบนรถนะ
แอร์โรงเรียน 2 นะ
ยาดมถ้าที่ผิวแกนโดต้องได้ผงวิเศษถ้าที่อยู่บัตเอกต้องใจพาละไม้
เกี่ยววัดเขาคนเดียวดูพี่ ปะ เดียนอนนี่นะ วันนี้เปิ้นมาแห่
นะ
เขายังไงยังกันพุ่นเข้าพุ่นนางจะโก้จะโก้พุ่นแม่นคนต่อจะท้าว่าคนต่อถึงนั่นเนาะ
ถ้าห้อนในต้องใจยาถือยายขาใบโถ ถ้าหอโน้ต้องใจน้ำแข็งประคบถ้าบัดทายบัดตดนะ